มากินหมูกระทะกันพี่น้อง เป็นฟ้าเป็นฝนมาแล้ว
เล็กน้อยไปใส่มา
เป็นฟ้าเป็นฝนมาแล้วมากินหมูกระทะกัน
เยี่ยม มาแม่มากินบ่
นั่ง นั่งกินหลังบ้านเลยมื้อนี้
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มลงมา
กินหมูกระทะกันวันนี้ โอ เค เครื่อง มา เตรียมอุปกรณ์
พี่มาทางพี่ลูก
นี่นี่ เฮ็ดหยัง ทุจ้าก่อน
นี่นี่จ้ากันสวัสดีจ้า
นี่นี่ทุจ้าจ้าโอเค
อีหลานนะคะ โอ้คือเก่งแต่ว่ามือนี่
ใส่ตะเกียบอ่ะ
ตะเกียบอยู่ในถุงนั่น
เอามา ย่าบ่กินมื้อนี้ย่ากินโจ๊กไปแล้วท้องใส่บ่ดีครับผม
เห็นปะ เห็นปะเอามา นี่เอาใส่ไม่แพ้กัน
น้ำจิ้ม
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
พี่เน่เล่นไม่ได้
เออ เอาไป
เอาไม่ได้เลย
เหลือกออกมาไหมลูกเหลือกออกมาไหม
โอเค ก็ได้
เดี๋ยวสามสั้นใส่ทั้งนี้หลายๆน้ำบ่มัก
แต่ละสามสอง
เป็นแล้วละ
โอ้ย
มาแล้ว
เขาเล่นเนาะ
อุลวงอุลเวงอุลวาง
มามาพี่น้องกินหมูกระทะด้วยกัน
มันล้วนมากินบ่ กินอ่ะตะเกียบ
อืม
แม่จะชิมเอามา
ใหม่ๆนี่
ไม่ได้ละ
พูดแล้วเนาะนั่งดีๆลูกไม่ติดอะไรเนี่ย
นะ ที่นี่ก็เล่นซ่อนเล่นถ้วยไปนี่ เอา
ย่าไปใส่เหรอ
บ่กิน
ได้อยู่ใส่
เรากินโจ๊กแล้ว พูดนะลมแห้งครับ ต้องเขามากินในบ้านครับผมต้องเขามากินในครัว ต้องพิมพ์ปิดประตู เพิ่งมาจากหน้าค่าเดียวหนึ่งมืดตึ๊ดตื้อเลย มาพี่น้อง เต้นประตูเลย นี่ยัง นี่เดี๋ยวเอาไม้กันเลย ได้แต่น้ำจิ้ม
ว้าวค่ะที่เอามือซุปใส่ติ๊บหน่อยให้เดี๋ยว
ปิดแล้ว
ครับ
แม่เอาซ่อนสมให้ย่านะ
ครับ
ว่าอยู่ดอก
เอาซ่อนสมนะ
เอาเย็นมาตัว
อย่ามาเพื่อนนั่งนะ
ไปพุ่นไปพุ่น มาอย่างมาใส่ แตงยังให้เขา เน่กินอะไร
เอาออกจาก
เน่เน่กวนกินอะไร
ล็อกตัวเนียนเลยวะ
ตัวยุ่ง
ลูกว่าสูก็กินรถทิม
น้ำมันโหลดจังหวัดฝนตกบ่ได้กินเด้
เป็นไงไฟดับบ่ได้กินเนี่ย
ไฟดับนี่
มันบอก
กูมาแล้วแบนมึง
ก็เฝ้าออกไปเรา
ป้าออกไปนี่ที่เผา เราอย่างแล้วกิน
เอาเป๋าก็อยู่ในหัน
สุยจุดจุดจุดยุ่งที่ละ
อีหยัง
ฝนตกอ่ะ
รถนี่
โอ้
ปิดโทรศัพท์ปิด
ย
แย่เลยล่ะ
โทรศัพท์
มันคือว่ามันถือโหลดปะ มันก็ตรวจซะบ่
ครับลูก
ขี่รถออกไปปิดเครื่องเด้อ
ติดเครื่องเลยน้ำที่เขาปาดโจ๊กไว้หันที่จะไปกินกับหยังอ่ะ
ไปไปไปเที่ยอ้ายทา
เอาคือเบาออก เฮ็ดหยังจัง
กินบ่
บ่
นั่นเด้ที่เผา
นี่
โจ๊กใส่แหนนล่ะขันมึงบ่เอาข้าวเจ้าอีก
ซื้อมาม่า
เอามามาบอกละ
กินก้อนล่ะ
มึงไปซื้อมามาไว้
อืมลูกเรือน บ่ตกดอก ร่มซื่อๆนี่ล่ะ อ่า
เอาถ้วยมาให้แม่นะแม่ใส่น้ำซุป
โอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บแซ่บแซ่บวะ
โอ้ย
บ่ต้องไฟดอก
ไป
เอาเอง
ยกไหน
ขึ้นสอง
เอาไม่แม่บ่ล่ะ ไม่แม่คือไม่ไผ่เขาแม่งบ่
อืมน้ำจิ้ม
มาได้แล้วลูกได้แล้ว
อ้าว มันไปยังแล้ว
เออไป ไปหันละ
บ่บอกมันออกไก่อยู่ในหม้อ
รู้แล้วเขารู้ไปแล้วเขาหยิบกินต้มมาม่า
กินปากนะ
ได้แล้วปะ คู่กันแล้วปะเอาซ้อนมา
ไม่เล่น
ซ้อนคู่กันบ่
เอามาจากไหนนี่
ได้แล้ว
มันสิทับคอมัน
มีได้แล้วปะ
เอานี่เอานี่เอานี่
มันแก่ได้
อย่าไปเอาออกจากกระดาษ โอ้ย สัตว์เนาะ
ลุกแล้วไหมกินเลย
เอาเส้นปอด
เดี๋ยวมันสูงก่อน
แล้วลั่นบอด
นี่ใส่ถ้วยนี่เส้นปอดแอวลั่นปัด
ซุปเมอร์
เอออีหยังอีหยังตอดหูกูถู
โอ้แมงภู เอ้ยแมงภู
ออกแล้วบ่
ออกแล้ว
ไปใส่ละบัด
ไปแล้ว
พี่
ไปแล้วพี่มันบินไปพี่
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
เป็นยังไง
แมงภูหรือตอบุ
แมงภู
บ่
ฮะ
หัวเลี้ยงเหลี่ยม
โอ้แมงภู
มันตอดเจ้าสิ
มันบินมาตำบาดนี้กูมาจับแล้วมาเกิดมาแน่นใส่มือกูก็มันมันแสบๆที่ดี
มันบนตอด
กูก็ติดตอดเออ
บ่ใครดอก
มีดมาตำแม่มันจังได นี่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 
โอ้ยตอดกับตอดคนผู้จังสันเถอะเนาะ
บ่มาตอดข่อยนี่
จังวะ
นั่งอยู่น้ำกันอยู่
อืม
มีดลงแถว แค่กันได้สุกบ่สุกเนาะบ่เห็นหง
เอา ไปตรงนี้อีกอ่ะ
พี่นี่เป็นอะไร
อยากนอน
อยากนอนแล้วค่ำละ ปกติแก้เขาแล้ว
บ่ติดมึงบ่พี่ บ่บินไปหามึงบ่
อันนั้นกินมันไง เป้ากินเป้ากินไฟสีหมอด อย่าไปข้ามข้ามพอกๆนะแมงภู ไฟดับนี่ เบิดได้นี่
เอา มันสุกบ่มึงจะไว้ยาย
แบนเอ้ยเขียวเด้อ
อ่ะไป
มันบ่ถือกดอก อืม
เจออ้ายไฟกับเขาเทียไฟดับบ่ได้กินดี
สุกบ่สุกข่อยกินมาเด้อ
เอาแม่มาโหลดหน่อย
อืม อืม
เนาะนี่นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ ปึ๊บเนี่ย
ไม่ได้กินเลย
อืม อร่อยมาก
อยากให้ใครกิน
ไปมาเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ
ขึ้นมากับลูกมาต้มกินไปอยากนอนแห้ง
จะอยากเจ็บอันนั้น
อีเหรอ
เอาวุ้นเส้นมาแม่
ฮะ
วุ้นเส้น
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เนาะ อืม
พอ มันถูกบ่เหรอลูก
ทุกทุก
เป็นแก้ว
บ่มีเป็น
อย่าเป่า
สุกแล้ว
ฮะ
สุกแล้ว
อืม ไปถึงแก้วน้ำไปแล้ว กรุบกรุบอยู่เลย
กรุบกรุบแม่มันคือเอ็น
ตั้งยัง
กิน
น้ำตั้งนั้นคุยเป็นมังมีบ่
เขาเฝ้าเขาฟังปานบ่มีเฮียนเนาะ
ปานบ่เป็นอยู่เฮียน
เปล่าน้ำไฟเนาะ ไฟมันสิดับ
เพิ่งกินข่อยอยู่หน้า
นี่ล่ะขึ้นจังซี่ล่ะเย็นมาก
แต่ละอย่างด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะเขาเก็บอันนั้นเขา ก็กันนั่นเกีย
แต่ว่ามันเขาว่ามีอยู่แล้วเด้
กลับออกได้ไหม
ไปของโน่น
เฮ็ดเอาเลยลูกไงล่ะ
แมวหมีไปหน่อยหมีไปหน่อยก็ดีหมี
ดู
แบนไปแม่แบน
ฝนตกค่ำมันไปบ่ได้เด้ฟ้าห้อง
ไม่ถูกเหรอ เป็นอะไรอยู่เนี่ย ทำไมดิ้นบ่อยจัง
หนูอยากนอน
แม่สุกไป
เจ็บจังลูก หนูอยากนอนหนูง่วงนอน
ตีนนี่สุดยอดเลย ตีนนี่เตะไปเตะมาเนี่ยเตะอะไร เออ เย้
คือเอา
เอาไปคืนเงินเลย
อู้
ฮะ
สองหมื่น
โอ้เออเออ
อู้
ต้มหมูใส่เห็ดหยังนะ
ตุ่มป่า
มันสิสดบ่
ใช่แล้วเนี่ย
ต้องเกิดมามือ
เอาอันนั้นอันเก่าบ่
อ่ะนั่นเนาะ
มันเก่าบ่
เอาไปอุ่นเด้อบอมาเช้าเอาเข้าตู้เย็น
เมื่อเช้าอาเฮ็ดหยังกินสันอันอันอยู่ในคลิป
กูไม่กิน
แต่อยู่ในหมอนเด้อยู่หน้าเด้
อูอันนั้นออมไก่ในหม้ออยู่หน้าอยู่เตาแก๊ส
เรือบ่
เหลือ
บ่แม่นมันเหมือนหรอบ่
บอเหลือ
เหลือ
แม่ไม่ทับพี่วะ
พี่ลูกพี่ทั้งพี่
เดี๋ยวเอาหน้ามัน
เหลือในหม้อน่ะในเตาแก๊สน่ะ
เอาหยังติดเตาแน่วะ
เหลือมามาไปต้มน้ำ
หนาไฟต่ออยู่นี่บ่อันนึง
ติดแล้วบ่
เอาอันนี้ป้าไส้ เออ
อยู่หน้ากับสองสาม
หอยอยู่เทั้งเสียงหน้า
อันนึงก็หอยอยู่อันตารางนั่น มึงเอาไปประเทียไฟดับป้าที่ใต้ใส่
มันก็สั่งมาใหม่อยู่นั่นเด้ มันก็ออกไปแล้วเด้อันสั่งมาใหม่
มันยังเป็นห่วงอยู่เอากินนะคำ
ซุปเปอร์
ก็กินล่ะ
จับคำ
กินก่อนยังไง
เอา
เอา
เอาไปป้าที่ได้ใส่บอกค่าไฟดับน้องกันหายหอมจ้ะ โอ้ อัดประตูเนี่ย
เมื่อเจ้าของมันเกิดไม่เฮียนเด้ออ่ะ
เพื่อเหรอ
อางามโลก
อัดประตูหน้ามาเด้อ
อันอยู่นี่นะแห้งมีแต่แต่กองอันนั้น
หน้ามา
อัดประตูหนาใหญ่เด้อตัวอันน่ะ
บ่ได้กินปะ
เดี๋ยวไปเอาเฮ้ยมา
อัดประตูใหญ่เด้อล่ะ
มามา
บอกินรถ
น่าจะยังมี
ลุกแล้ว
แล้วเอาละกินออก
อืมมา
กินเลยกินเลย
มา
หน้าคนบอก
เออโอเค
ลง
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
ต่อกิน
ไปก่อนพี่น้องป้าเหลี่ยมป้าห้อง
ข้าวยำ
สวัสดีครับ